สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชีวิตวัย เจ็ดสิบแปด ปี ฤทธิ์ ลือชา อดีตดาราดัง ลาวงการทำไร่ทำสวนชายแดนใต้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวเด่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ใครหลายคนต่างชื่นชอบนั่นก็คือฤทธิ์ ลือชา ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านที่ใต้ของเขา ซึ่งเขาได้หายมาพักใหญ่และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ซึ่งเขาได้มาใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดหวนคืนธรรมชาติ และเขาก็ยังมีกิจการร้านอาหารชื่อร้านบุญบันดาลที่จังหวัดสระบุรีอีกด้วย และด้วยความที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว ทำให้ช่วยดูแลกิจการครอบครัวของน้องสาว ซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงวัว นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของต้นลองกองที่มีอายุมากที่สุดในโลก อายุที่พิสูจน์แล้วก็คือ สองร้อย ปี น่าจะเป็นต้นแรกของประเทศไทย และมีต้นเดียวบนยอดเขาที่บ้านซีโป ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ขอขอบคุณข้อมูลจาก โฮมอินชัวเรนซ์เวิลด์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ